สวัสดีชาวแฟน Yulgang ทุกท่าน วันนี้เจอกับน้องมิโกะกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาบวก 11 สำนักครับ โยกย้ายปัตตภี จากบวก 10 ครับ เรารีตัวครับรีตัวแล้วกดเลยครับ แพทนี้เป็นแพทเพิ่มหลอม 5% นะครับ
<laughs> 또 성 공했네요.
เรียบร้อยครับ สูตรผมครับ ใบเดียวครับผม ใบเดียวครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสูตรผมครับ ใบเดียวครับ โยกย้ายปัตตภีครับบวก 11 สำเร็จครับ วันนี้ สำเร็จแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ บวก 12 จะมาหรือเปล่าครับไว้ชมกันต่อครับ EP หน้า EP นี้แค่นี้ครับ